ตัวอะไร ยักษ์เล็ก ใช่ปะ
Beauty under fire.
พี่อันติพี่ติ
MIA.
ปกติไม่ชอบอยู่แล้วกูรู้ โอ้โห แย่เลย
Sturdy again. How luxurious.
เต้เข้ามาหาพี่ได้ไหม มีโซนแน่ โอ้โหยักษ์เล็กนี่หว่าเอาแม่งเสียบ
เฮ้ยชาวจีชน
I love this.
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหมดเนี่ย
Sturdy again. How luxurious.
พี่โดแพรี่
I'll rescue you once I figure out how.
อันนี้เลือดน้อยกำลังฮิว อุ้ย
โอ้โห
เอาว่ะเอาเฮ้ยนิดเดียว โซ Slash ไป ได้แต่เนี้ยเตะ F รอ F มาก็ได้ อุ้ย
อ่า
เฮ้ย
<chuckles> นั่งนั่งนั่ง
มันนั่งพุ่มมันนั่งพุ่ม
ผมนะผม ไม่ผมยืนหลังต้นไม้
เปิดงานเลยป่ะ
ผมขอไปเก็บของแป๊บนึงนะ
มันรู้ตัวแล้ว <laughs> ยูสกินมัน
เฮ้ยพี่รอไว้ก่อนแป๊บนึงผมหยิบของก่อน โอเค
เปลี่ยน อะไร
They found me! Now the fun begins.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แพรี่ได้ อุ้ยมันโอเวอร์คัมพี่เหรอ ไปโคตรไกลเลย
โอ้โห ผมมา
I'm arresting this criminal.
มา
Come out, come out, wherever you are! You can.
The shadow will shortly begin to spread.
เต้โดนปะ
ไม่ไม่ไม่พี่แต่ผมไปช่วยพี่ไม่
เฮ้ยหลบพอดี
ผมช่วยพี่ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ทัน
Golden Keeper leaves no one behind.
มันโดนเสียต้องโดนโอเวอร์คัมไกลไปหมด
โอ้โทษเลยพี่
แล้วเมื่อกี้ตอนจังหวะที่พี่ ulti อะบูเฉินแม่งกด ulti แบบหลบสวยมาก ต้องชมเลยนี่
The shadow
พี่ฆ่าตัวตายนะ เอ้ยเดี๋ยวสเกลไว้ก่อน
ครับ
ตรงนี้กำลังสู้กัน3คน
อ๋อ
Restoring.
Overcome แล้วอ๋อเงาทองด้วย overcome แต่มันหลบสวยจริงมันหลบ กระบองหอกไปเอามาจากไหน
ใน airdrop เมื่อกี้พี่
สุดยอดมันหลบเว้ยชิงเอ้ยไม่ใช่ไอตัวเนี่ย ผู้เฉินมันหลบพี่โคตรสวยอ่ะอันติหลบ
เฮ้ยเร็วไป
Your souls are so
เดี๋ยว
Their judgment has come.
fragile.
เอ็ง
Gotcha!
สวยเอาหนึ่ง
In the lawbreakers, only death awaits.
<laughs> หนึ่ง หนึ่งเต้หนึ่งหนึ่ง
In accordance with Iberian law, you
เออ
ขอชาร์จ หน่อยสิ
are under arrest.
ฮ่าอ้าว
The shadow will soon spread.
Justice always prevails.
สวย นี่น้องผมกำลังไลฟ์อยู่ด้วย หนึ่งสอง ปาโล่แบบคมคม